สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะครับกับเหรียญรุ่นเศรษฐีแสนล้านครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับวัดแสงแก้วโพธิญาณตำบลเจดีย์หลวงอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับเหรียญรุ่นนี้นะครับวัตถุประสงค์ดีมากนะครับจัดสร้างโดยเซียนพระชื่อดังนะครับคุณโทนบางแคนะครับวัตถุประสงค์ก็คือนะครับรายได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับนะก็นำไปจัดซื้อจัดหานะครับรถฉุกเฉินนะครับรถ ambulance นะครับเพื่อมอบให้กับมูลนิธินะฮะกู้ภัยนะครับในจังหวัดเชียงรายนะครับสองนะครับเพื่อมอบนะครับเป็นทุนการศึกษานะครับให้น้องๆนักเรียนนะครับในโครงการเพชรล้านนานะครับนะฮะสามนะครับเพื่อร่วมสมทบทุนนะครับนะก่อสร้างถาวรวัตถุนะครับและบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรถาวรวัตถุนะครับภายในวัดแสงแก้วโพธิญาณครับนะฮะรุ่นนี้นะครับตอนนี้นะฮะใครที่จองกับผมทันนะฮะต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะฮะเพราะว่าพระรุ่นนี้อนาคตไกลนะฮะตอนนี้นะครับราคาขยับขึ้นไปที่รุ่นละ หนึ่งพัน บาทแล้วล่าสุดผมเข้าไปดูในเพจของคุณโทนบางแคขยับขึ้นไปที่รุ่นละ สองพัน บาทแล้วครับยินดีกับท่านที่จองทันด้วยนะฮะส่วนท่านที่จองไม่ทันเข้าไปดูในเพจคุณโทนบางแคเลยเขาแบ่งปันอยู่รุ่นละ สองพัน บาทนะครับสำหรับผมนะเปิดจองนะที่รุ่นละ สี่ร้อย บาทแต่ว่าที่ท่านเห็นอยู่นี้หนึ่งกล่องหนึ่งลังนี้มีหนึ่งร้อยรุ่นหนึ่งร้อยองค์นะยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะลังให้ชมกันนะครับเขาจะหุ้มซีลนะฮะ หุ้มซีลมาหนึ่งหนึ่งชั้นนะครับ ขออนุญาตแกะให้ชมนะฮะผมจะคละ แล้วก็พยายามจัดส่งให้ครบทุกคนทุกท่านภายในวันนี้นะครับนะครับ ขออนุญาตไม่พูดเยอะนะครับ อาจจะเสียเวลานะครับผมจะ รวบรัดตอนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ นี่จะเป็น โบชัวนะครับนี่นะฮะ แล้วก็จะมีใบรายการนะฮะด้านหลังนะครับ นะเป็นโบชัวนะครับนะ อันนี้ เขาการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำใช่ไหมฮะเป็นกับความมาอย่างนี้หนึ่งเหรียญนะครับ น่าจะใช่เนาะลูกค้าเนาะนะครับน่าจะใช่นะครับอ่ะ ถ้าใช่ก็พลิกไปนะครับนะ ต้องแจ้งก่อนนะครับใครเปิดได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับใครเปิดได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำท่านจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นเนื้อทองคำแท้หลังรอยจานสิบเหรียญครับผมนะฮะโดยคุณทนบางแคนะครับส่วนรายละเอียดในการลุ้นนะครับอาจจะเป็นลุ้นเลขท้ายนะฮะลุ้นเลขท้ายนะแต่ไม่รู้ว่า เขาจะให้ลุ้นกับลอตเตอรี่หรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวรอฟังอ่าวันที่ยี่สิบแปดมีนานะฮะโทนบางแคจะแจ้งรายละเอียดว่าจะลุ้นกันแบบไหนยังไงนะครับสำหรับใครที่ได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำ ท่านโชคดีมากนะท่านผมดีใจกับท่านด้วยใครที่ได้นะครับท่านจะได้ลุ้นเนื้อทองคำด้วยนะครับโอเคนะฮะผมขออนุญาตทำการคละเลยนะครับนะเพื่อความชัดเจนนะครับในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับขออนุญาตโกยเลยนะฮะ ครับชัดเจนนะครับชัดเจนทุกขั้นตอนครับนะฮะ รับรองว่าพี่ๆทุกคนทุกท่านของผมนะครับลูกค้าที่รักและเคารพ ของผมทุกคนทุกท่านนะครับ ท่านจะได้ลุ้นเนื้อเงินกันทุกคนครับไม่ว่าท่านจะเช่ามากเช่าน้อยนะครับคนเช่าเยอะก็มีโอกาสเยอะนะครับเพราะเขาได้หลายลุ้นหลายเหรียญนะครับ หรือคนที่เช่าน้อยนะครับหนึ่งลุ้นก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นเช่นกันนะครับเพราะว่าผมนะชัดเจนลูกค้านะครับซื่อตรงต่อลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับนะเขาการันตีนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้ลงยาวร้อนหนึ่งเหรียญนะลูกค้านะ นะครับชัดเจนนะครับนะพระอนาคตไกลนะครับนะ ครูบาอริยชาติครับ ตนบุญแห่งล้านนาครับนะในยุคปัจจุบันนะครับนะใครมีโอกาสก็แวะเข้าไปกราบท่านได้เลยนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ โอเคนะลูกค้าเนาะ นะครับนะประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับไปแปะนะครับหมายเลข number นะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับ
ผมได้ทำการแปะหมายเลข number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมก็ จะหยิบส่งให้เลยนะครับนะขออนุญาตหยิบส่งให้เลยนะครับนะเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจัดส่งวัตถุมงคลนะครับ ผมจะจัดส่งให้ครบนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับภายในวันนี้นะครับเรียนให้ทราบนะครับนะหนึ่งร้อยลุ้นที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ มีเจ้าของหมดเรียบร้อยนะครับนะกับเหรียญรุ่นเศรษฐีแสนล้านนะครับครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายครับ นะฮะ ใครที่นะฮะอยากได้แต่ว่าจองกับผมไม่ทันก็ ลองหาดูในกลุ่มนะหรือไม่ก็ติดต่อคุณทนบางแคเลยก็ได้นะครับนะ นะครับนะฮะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแพ็คพัสดุเลยนะครับนะใครที่ติดต่อเข้ามานะครับนะ ถ้าผมตอบช้าต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแพ็คพัสดุก่อนนะครับสวัสดีครับ